สวยงามมากเลยค่ะแกทำ แต่มันมี คุณภาพเยอะเกินไปแต่ป้าจะกินน้อยๆ ไม่รู้พ่อบ้านจะทำอะไรให้กินค่ะแกเตรียมไว้ละ นี่เป็นชีส นี่เครื่องใส่นะคะมีนมสด มีหัวหอม ส่วนมากสวีเดนเขากินแต่เกลือค่ะอันนี้มันไอ้ครีดดาสวัสดเพปป่ะอ๋อไอ้ อะไรนะไอ้พริกไทยดำเพื่อนๆ ดูกุ๊ก เขาจะทำเป็นชั้นๆนะยังมีอีก ทำเป็นชั้นๆใส่หมดสอง ใส่หมดสองแพ็คเลยค่ะ พ่อใหญ่เขาจะทำ กับข้าวให้กินค่ะดูที่จะซื้อเครื่องมาใหม่ อยู่สวรรค์นี้อย่างก็มีนะแต่แกไม่เอามานะจะซื้อใหม่ แกใส่นมสดนะคะ3ถ้วยนี้ละ4ถ้วย แล้วก็จะใส่ ไอ้ชีสเข้าไป เพราะ ครัวพ่อครัวหัวป่า จะใส่ชีสเข้าไปค่ะเพื่อนๆ จะใส่2ถุงเลย โอ้ยคุณภาพเยอะจังเลย เพื่อนๆว่าป้าจะทำอะไรกินคะ <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวแห้ง เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ไข่นะ มีเนื้อตุ๋น พรุ่งนี้พักผ่อนเต็มที่เพื่อนๆ เพื่อนๆ พรุ่งนี้หยุดค่ะ <laughs> ไอ้ ไวน์เหลือแก้วหนึ่งค่ะ ที่เมื่อปีใหม่วันนั้นนะ แฟนทำอร่อยค่ะ